เบิบโอ้ยโอ้โห โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube รายการ เอ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกลานครับผม เอา คลิปดีพวกเจ้าเวทเขียวแต่ว่าคนขับบอลเวทเขียวได้ผู้ใดบ่
เสื้อเขียวอยู่ครับ
เสื้อเขียวแต่ว่าโอ้ จำหูนี่ เอ้ยสุดตีนเลยโอ้ย บอคักบอคัก
ครับ
เออจำ จำบาใบเลยเว้ย เอ้ยโอ้ วุบทีบ โอ้ เอ้ย เอ้า ว่าเวเวเทียวก็แห้งแต่ว่า
ว่าสิแห้งก็เสมอ
ปาด โอ้ยเวทเขียวแห้งฮักเว้ยมื้อนี้
แรงดีไม่มีคนจะเล่น เติมน้ำมันปั๊มได้นอมันก็เป็นจุดแห้งนอ
เอ้ย
โดดไปแล้วครับ รถโดดคนดีดไป แล้วจะสอง
ดันเกียร์สองตัวได้ บ่แล่นเลยเนาะ
ได้ก็ผิวๆไปแล้ว
โอ้ โว้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่ล่ะหัวมาฝากอยู่บ่ กินใส่แต่ปากเจ้าของแล้วก็มาเลยบ่เย็น ใส่ ป๋องหน่อยป๋องแหน่ก็ยังบ่หิวอ่ะ เออโอ้ โอ้ควนออกหอดไว้มีด ใส่ละรถบาน
อ้าวเดินเดินต้น
เออ โอ้ย หอนเป็นหอน
คอยว่าบอกเราไปมั่งกันแน่ขั้นรวมพูน
แม่งสิคากว่าหยังแล้วหนูแตกออกเป็นปุ่มเลย
ไป ไปบอกเรานะเอาว่าขั้นรวมพูนจับนี้
เอาล่ะเดี๋ยวดิ
ฮัลโหล อืม มันบ่เป็นหยังดอก จองเดียวด้วย
เอ้ย
เบิ่งคันเร่งเบิ่งคันเร่ง
ผ้าใบจนกิ้วลงเนาะ
เออโว้ยเบิ่งเงียบๆเลย
เน็กเป็นเน็ก
เออ ไปเด้อ โอ้ยดีดี
ไล่กาดไล่กาด
ขั้นแห้งขึ้นมาเนี่ยคอยปันให้หกสีมาเฮ็ดงานกับข่อย
<laughs>
คอยเอาสี่ ไอ้ท่านนี่เอาหกอยู่ โอ้ย โอ้ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว นะครับผม ส่วนเวทม่วงจักโซเฟอร์มาแต่ไสพี่น้องเลย โอ้มีการเก็บใหม่อีกเฮ็ดดี สบายอุล่าแล้วเฮามีโซเฟอร์ละ
แล้ว โอ้เอาละว่าเอาใกล้ๆกล้องเนี่ยบ่ได้ซูม โอ้ครับดีครับดี
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี อ้าวพี่น้องคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
เอาคือพ่อไว้แต่ว่า
ไอ้พ่อใหญ่บ่าวบนนี่ไปบอกนะไปตำขั้นพุ่นนะอ้ายไป
บ่แล้วบ่จักเรา
ไปทาคุบหนูมัน
เราสิทาคูบเราสิให้ซุ่มเฮาตำนะ
อ๋อเขาคุบก็ได้
ว้าซ้ำก็ไม่ก็ไหลแล้วว่ะ
ไอ้ไอ้เอาขั้นพุ่นรถครับ ผมสิทาคุบหนูให้ เอา โอ้ยมีสี่ไปเก้าบนเจ็ด ก็ไม่สิโค้ง เออครับบอกไหม
เคยหักถึงบ่ว้ายมันบ่มันหักง่ายเด้อ ลูดไปลูดมามันสิหายไปเองดอกแล้ววะ โอ้เอาเด้นั่น หูบเลย โอ้ย จำหู อีกหน่อยนึงก็สิจำพื้น
โอ้เห็นหอยหนาอยู่ดิ เห็นหลาย
ได้การ
น้องจีบไปเลย